สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านสำหรับในวิดีโอนี้คุณผู้ชมจะได้ทราบถึงวิธีการเปลี่ยนชื่อเพจด้วย Visual Composer ค่ะ หากคุณกำลังทำงานกับเลเยอร์การออกแบบธีม และมีการเปลี่ยนแปลงชื่อเพจ ด้วยเครื่องมือ Front End Editor โดยตั้งค่าที่ Page Setting และที่นี่คุณสามารถเปลี่ยนชื่อเพจและปิดการใช้งานหรือเปิดใช้งานด้วยปุ่มสลับนี้ได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังใช้ Layout เป็นแบบหน้าว่าง เช่น ยังไม่มีชื่อเพจ ดังนั้นใน Page Setting คุณจะเปลี่ยนชื่อเพจโดยเพิ่มชื่อให้กับ Layout นี้ได้ค่ะ นอกจากนี้คุณยังสามารถปรับแต่งข้อความได้ทุกที่บนเว็บไซต์ของคุณ โดยใช้บล็อกข้อความหรือ Google Font Heading เช่น เพิ่ม element Google Fonts ลงใน Layout ของคุณ เลือกแบบตัวอักษรและปรับแต่งสีหรือขนาดตัวอักษรและพารามิเตอร์อื่น ๆ ได้ค่ะ หากมีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ซึ่งทำให้คุณไม่สามารถตั้งค่าลิงก์ชื่อเพจได้ ปัญหานี้อาจเกิดจากตัวเลือกนี้ถูกปิดการใช้งานอยู่ ในกรณีนี้ให้คุณตรวจสอบการตั้งค่า WordPress ของคุณค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเว็บไซต์สำเร็จรูป ได้ที่เว็บไซต์ ninenic.com ค่ะ